สวัสดีครับตองเรื่องเล่าน่าสนนะครับ ในวันนี้เราจะมาบอกอุปกรณ์ที่ใช้แทนพลาสเตอร์ปิดแผลแบบกันน้ำนั่นคือถุงยางอีกตามเคยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าความรู้เนี้ยตองได้มาจากคนอื่นได้มาจากเว็บไซต์ทีนึงแล้วตองมาบอกต่อนะครับ อย่าฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับไปกระเดียดนะ ฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียด แปลว่า ฟังไม่ได้ความแจ่มชัด แล้วเอาไปพูดต่ออย่างผิดผิดพลาดพลาดค่ะ สมมติว่าเราถูกหมากัดที่แขน โอ้หมากัดหมากัด ผิดสำลีตีต่างประเทศสายนี่คือเทปกาวนะฉีกซองถุงยางออกมาแบบนี้นะครับแบบตัดส่วนหัวออก ชึบ แบบนี้ แล้วก็สวมเข้าไป ทลาน และเราก็จะได้ สิ่งที่แทนพลาสเตอร์ติดแผลแบบกันน้ำโดยซองถุงยางในราคาประหยัดเพราะอะไรเขาได้มาฟรีนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอาไปใช้กันสำหรับคนที่มีแผลบริเวณข้อมืออะไรแบบนี้นะครับ มันก็สามารถกันน้ำได้ดี เราไปทดสอบกันดีกว่าไป โอ้โห ถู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 อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำถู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  แล้วอย่างที่เห็นกันนะครับว่าแผลเราไม่เปียกนะครับ มาดูใกล้ๆนะ ถุงยางมันก็ เป็นตัวกันน้ำได้อย่างดีเห็นไหมฮะ ข้างในก็ไม่เปียก เห็นไหมขนยังไม่เปียกเลยนะ เห็นว่าเห็นว่าขนไม่เปียกนะ ลองเอาไปใช้กันได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และขอย้ำอีกทีนะครับ ว่าเป็นความรู้ที่เราได้มาจากผู้อื่นทีนึงเรามาบอกต่อนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่ฟังได้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย